สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nature Talk Podcast นะครับ ที่เราจะมาสำรวจแล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องราวต่างๆ รอบตัวเรา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องการเลือกคู่ครองครับ คือมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนเสมอเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราอยากจะมาดูกันจริง ๆ จังๆ ว่าผู้ชายเนี่ยเขามองหาคุณสมบัติอะไรในตัวผู้หญิง
สำหรับความสัมพันธ์ระยะยาวหรือว่าการแต่งงานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะสิ่งที่มันอยู่ลึกกว่าแค่รูปลักษณ์ภายนอกอะครับ เราก็มีข้อมูลหลาย ๆ เลยทั้งบทความงานวิจัยแล้วก็มีความเห็นจริง ๆ จากคนในโลกออนไลน์ด้วย
ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะกลั่นกรองให้เห็นภาพชัดขึ้น ว่าอะไรคือแก่นสำคัญจริง ๆสำหรับผู้ชายยุคนี้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงมุมมองเรื่องนี้ไปตามยุคสมัยเนี่ยเห็นได้ชัดเจนมาก แล้วก็ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่คนแบบว่าบอกว่าอยากได้ กับสิ่งที่มันสะท้อนออกมาจริง ๆ ตอนเลือกคู่ชีวิตนะคะ
ใช่แล้ว น่าสนใจมาก มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งน่าสนใจครับของ University of Iowa
อ๋อค่ะ
เขาศึกษาเรื่องนี้ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 1939 เลยนะ แล้วเขาพบว่าในปี 2008 เนี่ย ผู้ชายให้ความสำคัญกับความฉลาดและการศึกษาของผู้หญิงสูงขึ้นมาก
โห เปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
ครับ จากอันดับ 11 พุ่งมาเป็นอันดับ 4 เลย แล้วก็เรื่องฐานะทางการเงินที่ดีอันนี้ก็สำคัญขึ้นด้วยเหมือนกัน
อันนี้มันสะท้อนสังคมเศรษฐกิจชัดเจนเลยนะคะ คือผู้ชายยุคใหม่เขาก็โตมากับผู้หญิงที่มีบทบาทในสังคมมากขึ้นเนอะ
ครับ
แล้วในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ การมีคู่ที่แบบว่าช่วยกันทำมาหากิน ช่วยแบ่งเบาภาระได้ มันก็เลยเป็นปัจจัยที่สำคัญขึ้นมาจริง ๆ ซึ่งมันตรงกันข้ามเลยนะคะ กับเรื่องความบริสุทธิ์ที่เมื่อก่อนนู้นสำคัญมาก
ใช่ใช่ครับ ผมเคยได้ยินมาเหมือนกัน
แต่จากผลสำรวจเดียวกันเนี่ยกลายเป็นคุณสมบัติที่สำคัญน้อยที่สุดไปแล้วค่ะ ทั้งสำหรับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยในปัจจุบัน
โหแสดงว่าน้ำหนักมันเทไปที่คุณสมบัติภายในมากเยอะเลยนะครับ แล้วมีคุณสมบัติภายในตัวไหนที่แบบโดดเด่นเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าดูจากหลาย ๆ แหล่งนะคะ ดูเหมือนว่าสิ่งที่คนชี้ตรงกันเยอะ ๆ เลย ก็คือเรื่องลักษณะนิสัยที่เข้ากับผู้อื่นได้ดี หรือที่เรียกว่า agreeableness นะคะ
Agreeableness อ๋อ หมายถึงความมีน้ำใจ เห็นอกเห็นใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ความมีน้ำใจ ความเห็นอกเห็นใจ คือมันไม่ใช่แค่สร้างความประทับใจแรก ๆ นะคะ แต่มันเป็นตัวที่แบบทำนายความพอใจในความสัมพันธ์ระยะยาวได้ดีที่สุดเลย อาจจะเรียกว่าเป็นเหมือนสิ่งจำเป็นพื้นฐานเลยก็ได้ค่ะสำหรับความสัมพันธ์ที่มันจะราบรื่น
เข้าใจครับ เป็นพื้นฐานสำคัญเลย แล้วนอกจากนี้ล่ะครับ นอกเหนือความเห็นอกเห็นใจ มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่มักจะถูกพูดถึงบ่อย
มีค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นกลุ่มๆนะคะ เป็นคุณสมบัติที่มันส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดี อย่างเช่นความซื่อสัตย์อันเนี้ยสำคัญมาก
ครับ loyalty
ใช่ค่ะ loyalty แล้วก็อารมณ์ขัน หรือ humor ที่ช่วยให้บรรยากาศมันผ่อนคลายไม่ตึงเครียด
อ่า ใช่ใช่อันนี้ก็สำคัญ
ความฉลาดหรือ intelligence ในที่นี้อาจจะหมายถึงการแก้ปัญหาร่วมกันได้ดีนะคะ แล้วก็ความทะเยอทะยานหรือ ambition ในการสร้างอนาคตด้วยกัน
อืม
และที่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ ก็คือการสื่อสารที่ดีค่ะ good communication
การสื่อสารนี่สำคัญจริง ๆ ครับ เห็นด้วยเลย และผมเคยได้ยินคนพูดถึงเรื่องความเป็นธรรมชาติกับความมั่นใจด้วยนะ เหมือนว่าการเป็นตัวของตัวเองไม่ต้องพยายามเป็นคนอื่นเนี่ย มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
แน่นอนค่ะ เป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลย การที่ผู้ชายเขารู้สึกสบายใจ เป็นตัวของตัวเองได้เวลาที่อยู่กับผู้หญิงคนนั้น
ครับครับ
รวมถึงการได้รับความเคารพ การให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็การมีพื้นที่ส่วนตัวให้กันบ้าง ให้ได้หายใจหายคอ สิ่งเหล่านี้มันช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้มั่นคงได้จริง ๆ ค่ะ
พอพูดถึงความคิดเห็นจริง ๆ อย่างในเว็บบอร์ดออนไลน์ พวก Reddit อะไรแบบเนี้ยก็มีมุมที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่เราคุยกันมานี่แหละ
ค่ะ เช่นอะไรบ้างคะ
บางคนเขาก็จะเน้นเรื่องความเข้าใจกันได้ทางความคิด ค่านิยม หรือ values compatible
อ๋อ คือมองอะไรในทิศทางเดียวกัน ให้ความสำคัญกับเรื่องคล้ายๆกัน
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย บางคนก็พูดถึงเรื่อง sexual compatibility ความเข้ากันได้ทางเพศ หรือแบบว่าไม่ชอบให้มาเล่นเกมทดสอบใจกันอะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ เข้าใจได้เลย
มีบางคนถึงกับบอกว่าไม่อยากได้คู่ครองที่แบบว่าต้องพึ่งพิงทางการเงินฝ่ายเดียวแล้ว
ก็สะท้อนเรื่องเศรษฐกิจอีกแล้วนะคะ
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็แสดงให้เห็นนะคะว่า ถึงแม้จะมีแนวโน้มกลางๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วความต้องการของแต่ละคนมันก็มีรายละเอียดที่ต่างกันไปอยู่ดี แต่ยังไงก็ตามนะคะ แก่นหลักที่เห็นพ้องต้องการจริง ๆ ก็คือ ความสำคัญของคุณสมบัติภายใน ที่มันส่งผลต่อความสัมพันธ์ระยะยาวจริง ๆ ค่ะ
ครับ สรุปก็คือ แม้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกอาจจะเป็นเหมือนประตูบานแรกที่ทำให้สนใจกัน
ค่ะ
แต่ถ้ามองถึงความสัมพันธ์ระยะยาว หรือการแต่งงานเนี่ย คุณสมบัติที่มันจับต้องยากกว่า อย่างเช่น ความฉลาด ความเห็นอกเห็นใจ ความซื่อสัตย์ความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ความเข้ากันได้ในเรื่องทัศนคติ นิสัยใจคอ
อืม
ดูเหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ ที่ผู้ชายยุคนี้มองหากันนะครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วมันก็อาจจะชวนให้เราคิดต่อนิดนึงนะคะว่า เอ๊ะ การที่เรามองหาคุณสมบัติต่างๆ เหล่านี้ในตัวคู่ครองเนี่ย มันสะท้อนกลับมาที่ความเข้าใจในตัวเองของเราด้วยหรือเปล่า
อืม น่าสนใจครับ
คือการที่เราตระหนักว่าเราต้องการอะไรในคู่ของเรา มันอาจจะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนสิ่งที่เราเองก็อาจจะต้องพัฒนาในตัวเองเหมือนกัน
เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มันแข็งแกร่ง แล้วก็เติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างแท้จริงนะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกัน
ยินดีค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับสำหรับ Nature Talk Podcast วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ติดตามเรื่องราวดีๆ แบบนี้ได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ